สวยงาม
อิวะนัง ยังพันเต สาธุ โลกราบไหว้บูชาบวงสรวงอิวาปะมังโหตุโคนามะยังพันเตโสวหังยังมหาราชานโมพุทธายะได้เลิกได้ชัยบวงสรวงเปิดกล้องละครให้มีคนนิยมชมชอบทุกจังหวัดของประเทศไทยทีมงานนักแสดงปรารถนา บูชาสักการะเทวะทั้งสี่ทิศจงประสิทธิณวันนี้อุวาปมังโหตุโคนามะยังพันเตนามะนมัสการพระจันทร์ยังอุปัตตวานมัสการพระอาดิงทั้งหลายอินพรหมยมยักษ์นาคราชพุทธและโคเนเดยบารมีบูชาเทวดายังจากะตุมหังโหตุโคนามะพันเตโอมเทวรามจักรจมาบวงสรวงบูชาเทวดายังพันเตนามะโสวังยังมหาราชานโมพุทธายาอิวาปมังโหตุโคนามะละครเรื่องสลักจิตเทวายังอุปัตตวาฉายช่องวันเทวยังเทวรามยากากุรุมหาเทวายังพันเตนามโสวังยังมหาราชาปุงเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาราชาอุปันเตเดชบรมิยังมหาโลกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาบวงสรวงบูชาเทวดายังจากาตุมหังโหตุโคนามะพันเต
เขาไปทางไหนกันวะ
ชบารมีมหาราชาปุงเพเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโคนามะพันเตเดชบารมีมหาราชาปุงเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววาเหติอริยสัจจังภิกเววา นิมุตตังยาปมังโหตุสัพพานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสุราสีนุภาเวนะสัพเพเตทุกขาสัพเพเตพยาสัพเพปัตวาวินาศตุวาสุโขภะวะสุโขสุขโกโหตุเว อานิจังโอคังอีสาธุ ยังพันเตเดชบารมี ยังพันเตเดชบารมีมหาราชาปุเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุปัตตวาจมหาราชาปุมเพวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังภิกเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโอนามะพันเตสาธุปัตตวาเดชวาโสกเทวาโสกตาอุรานังตุมเหติอริยสัจจังเววังนิมุตตังยาปมังโหตุโอนามะพันเตสาธุโนปัตตวาเดชวาโสโหตุมหาราชา
มาสิคะมาสิคะ ขอบคุณ
ผู้ชายไว้ข้างหลังพี่ปูผู้หญิงไว้ข้างหน้าผู้ชายไว้ข้างหลัง
มองกล้องกลางนะครับ
คุณแม่ตะค่ะ
กล้องนี้นะครับมองกล้องนะครับ1 2 3 1 2 3ครับ
กล้องนี้ตามนะคะกล้องนี้นะคะ2 3ค่ะ
เดี๋ยวกล้องนี้นะครับขออีกทีนะครับ
และพอ
คนไหนเล่นเป็นจอมพัก ชุดเขียวใจพัก ชุดเขียวอะค่ะ
พี่หญิงหญิงค่ะ
อ๋อที่ใส่ชุดเขียว น่ารักดีตัวเล็กนิด
พี่หญิงหญิงข้างหลังนะคะ
คนไหนคะ
ข้างหลัง
ที่ใส่เป็นเหมือนผ้าถุงผ้านุ่งอ๋อ
ที่ใช่ค่ะ
เป็นคู่หมั่นของอาเดียว
ไม่ใช่พี่ยังเพนเป็นคู่มั่นค่ะอาเดียว
โอเคมองกลางอีกทีหนึ่งนะครับ
มองกล้องกลางนะครับ
มองนะครับผมหนึ่งสองครับโอเคหนึ่งสองครับขอบคุณครับ
เนี่ยกล้องนี้นะครับ1 2 3รูปนะครับ1 2 3ครับ
อ๋อพิมพ์เล่นเป็นคู่หมั่นอาเดียว
อืม
ลูกหนูล่า
กล้องนี้นะครับ1 2 3ขอเอทีหนึ่ง1 2 3
พี่เป็นแต่เด็กแล้วตั้งแต่ตอนมาทำแล้วบวกกับพอตอนหลังก็ตากแดดเยอะมันก็รู้สึกขึ้นเยอะ โบกแล้วโบก เออโบกกูบอกจะเอาซีเมนต์โบกเลย ตอนเช้าปากกูเกรียงเลย พี่คนกะเยอะอยู่แล้วมันไม่หายคือไปจี้แล้วเป็นวิธีเดียวต้องให้หน้าขาว แล้วจะจาง แต่มันไม่สามารถที่จะมีโมเมนต์ขาวได้ไงทำงานขนาดนี้ โดนอะไรมาวะ
รถเตรียมรถแล้วค่ะ
ได้นะ
เดี๋ยวตามไปครับแม่ แดงไปก่อน
ไปวาง
ไม่เหลือ
ก็ไม่ได้ อะไรนะคะ ก็คือบทที่ เคยทำมืออาชีพ วันนี้ เรามาแก้ไข ไม่ตกใจ